ไม่ตรงกลาง
แม่แม่ ไปไปกูลองไปกูลองไป
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด <laughs> โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เตะโอ้อะไรอะ ไอ้นายป้าไม่ได้สักตัวเลย
กูยังไม่ได้เวลสองเลย
น่าอีกนะอ้วน
ไปเลยไปเลยไปข้างบนเลยไปข้างบนเลยปามาเลย
เมียไปเฉย
อืม
เดี๋ยววันศุกร์ไปเอา ไม่ต้องรอลุงด่วน
ไปไอ้ เราเล็กไปบนเลยไปพ้องบนเลย กลัวอะไรมันโอ้
เช้าไปอีกครึ่งแล้วนะ
สวดยอดฟอเรน
อืม งั้นไม่โดนวะ
ดักประเด็นเอาดักเลยเปิดดักเลย
เอ้ยถอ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 ย
ไปบนไหวป่ะบนอ่ะบนไหวป่ะบนอ่ะ
บนพอทนอยู่
เดี๋ยวให้ฟอเรนไปเติม
เหลาไว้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 ให้เตะเหลาไว้ มันพอยิง เอออันติมาแล้วเลเวล4แล้ว เมดกูลาเวล4แล้ว งัดทั้งงัดอุ้ยยี่โดนฉีดตัดเลย ยาแวนเข้านะแวนเข้านะ ถ่วงไว้ถ่วงไว้ถ่วงไว้หนูหลบซ้ายหลบขวาไว้ หลบเก่งเว้ยนี่ สวย
กลาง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 เก็บกลางก่อนกลางแตก
ไม่กลับบ้านไม่กลับบ้านนะท่านกลับบ้านเด็
กำลังจับ
ของยังไม่มีเลย
จับไฮยาเตะมาแม่ง ไม่ได้เล่นนานเลยอะ เล่นแต่ออฟเลน
ฟอเรนมาเก็บลูกให้หน่อยฟอเรน
ลุง
นี่ไงล่ะแม็กเหรอ
fighter สี่ mage หนึ่งไหม
อ่าลุก
เคยเล่นไหม fighter สี่ mage ฟาร์มหนึ่ง
ฮะ
มันเล่นได้นะ fighter สี่
ไป
mage หนึ่งเอ้ย
ขอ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 ไม่ทันละ
mage ฟาร์มอะหรือว่า carry ฟาร์มก็ได้
เอางั้นเลยเหรอจะเล่นอย่างนั้นเหรอ
เออ เล่นได้อะ
อยู่ในป่าอยู่ในป่านะอยู่ในป่าไอ้ แม็กเข้าแม็กเข้า เข้าเหรอแม็กแม็กเข้าเหรอแม็กเข้าเหรอ เข้าเหรอ เข้าเหรอจ๊ะพี่แวนเอ้ยโดนฉีด ไอ้เหี้ยข้อความคุยอะไรเข้าวะ
โอ้ยเฮีย
บอลเลนสวย บอลเลนลำสวย
สุดยอดเลย ดี ฉันล่อซื้อมันเอาไว้
กลางโดนว่ะเฮ้ยกลางโดนว่ะกลางโดนกลางโดนกูอยู่กลางกลางข้างบนเลย
งัดครับงัดครับ <laughs> งัดครับบอกแล้วใหญ่กูมีอันติกูมีอันติแล้วมึงเดี๋ยวรู้เรื่อง
เมด
งัด
เมดมันพลาดตรงนี้แหละเมดไม่ยอมเคลียร์คลิปกลางก่อนนะไอ้ตัวเล็กอะ
งัด แม็ก แม็ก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 ไปไหนแม็ก ไอสัตว์วิ่งเร็วจัง เอาคืนเอาคืนเฮ้ยนาตยามา ตูมงัดงัดงัดแล้วงัดแล้ว งัดแล้วต้องเก็บเก็บเด้งัดแล้วต้องเก็บ พี่งัดให้แล้วต้องเก็บ
ประเด็นเคลียร์ลุกให้หน่อยได้ไหม
แม็กแม็ก เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นรอคิดมาเฮ้ยไอ้เตะรอเลย ไอ้เตะรอเลย งัดเข้า เข้าแล้วเข้าแล้วอย่า ขอให้บอกเข้าแล้วขอให้บอกเอาป้อมเอาป้อม เพิ่มเลือดให้แล้วเพิ่มเลือดให้แล้ว <laughs> กูบอกแล้วใหญ่กูมีของไอ้สัตว์ เดี๋ยวมึงรู้จักกูเลย พอเล่นขโมยบัฟแดง เฮ้ย สวยสวย ลำลำลำติดถอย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  ถอยถอยนะถอยนะ ฟอเรนเอาเปล่าฟอเรนเอานี่เปล่า เอามังกรเปล่า
อุ้ยแม็กมาไอ้เหี้ย
โดนแม็กส่งเอกสารไอ้สัตว์ ปัง
ถอย
ปังโดดตึงตึงปังงัดตุ้ม ไอ้สัตว์ใหญ่มีของใหญ่มีของไอ้น้อง
ที่ไหนวะเนี่ย
ไอ้น้องใหญ่พี่มีของ ลุกลุกลุกเอ้ยแวนมาแวนแวน หลอป้อมหลอป้อมไปหลอป้อมไว้ก่อน อันติพร้อมยังอันติพร้อมยัง
ไม่พร้อมไม่พร้อมลำพร้อมลำพร้อม
ไม่พร้อมกลับไม่พร้อมกลับ
ลำไม่ได้นะลำไม่ได้ลำไม่ได้ เราฟาร์มก่อนเราฟาร์มก่อน
มังกรเปล่ามังกรเปล่า ไอ้เตะเอาหลังได้เข้าหลังได้ ไม่ได้ให้เข้าหน้านะเข้าหน้าเดี๋ยวตายนะบอกก่อน
เอาหน้าก็ทองดิ
อุ้ยเข้าหลังก็ท้องเหมือนกัน เหลาเร็วๆเด้โหดูเขาเหลา
ช่างมัน อ้าว มันลีลุง
เอาเลือดให้ด้วยเอา
เยี่ยมเลยวะ
น่ะมีเพิ่มเลือดให้อีก
นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่
จะเอาอะไรกัน
นึกว่าแม็กจะโดดใส่กูไอ้สัตว์ไม่โดดเฉย
มา มานี่มานี่มานี่หนู เอาป่ามันเอาป่ามันเอาป่ามัน
เอาแดงมันเอาแดงมัน
เดี๋ยวเคลียร์คลิปข้างนอกให้เอาแดงมันเอาแดงมัน เอาเสร็จแล้วถอยออกมานะ ยกเขาให้ปัง
โอ้ยคุณไม่สุดยอดเลยอะ
ปัง
แมวหลงมาจากไหนไม่รู้มาอยู่กับกลางถนนน่ะ หันไม่เหยียบหันข้ามผ่านไม่ได้
เหลาป้อมเหลาป้อมหนูเอ้ยเห็นเห็นเห็นเอ้ย ปังเหลาป้อมเหลาป้อมเหลาป้อม เฮ้ยแม็กมาแม็กมา งัด งัดงัดพังงัดพังงัด อะไรลุกลุกอะไรลุก ลุกอะไรลุก ลุกอะไรลุกงัด งัดลุกเข้าไปงัดเข้าไปอีก งัดเข้าไปอีกงัดเข้าไปอีก ป้อมเอาป้อม ป้อมเอาป้อมเหรอป้อมเหรอป้อม ถอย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 นัดเดียมา
เป็นอะไรชอบพูดกันแน่กันแน่เนี่ย
นี่ จะขี่จะกระแลลูกมัน
มานี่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 
แค่ตัวนี่แค่
เอาตังค์เอาตังค์เอาตังค์เอาเลือด เอ้ยเอาเลือดไปเอาเลือดไป เหลาต่อเหลาต่อเหลาต่อ
มีแต่บอกเอาน้ำ
เหลาข้างนอกเตะเขาบอกเหลานอก
อะไรวะ พ่อมันมัก ดีแต่บอกดีแต่บอกเอาน้ำดอกป่าคืออะไรอ่ะ ต้องทำเข้าใจคำพูด พ่อมันมัก พ่อมันชอบ
ใช่พ่อมันชอบ
ลุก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 บอ
ขอน้ำมะนาวมะนาวมะนาว
เอาน้ำดอกปาก
ลุกบอแม็กบอบอ
เอาน้ำดอกปาก น้ำดอกปาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วพวกกูมันไปตายอ่ะ
มันเขียน
เฮ้ยแม็กไปแม็กไปแม็กไป
ไม่มาแม็กไม่มาแม็กไม่มา
เอาน้ำโคหนอกก็หนอกหนอกค้า น้ำใจ อ๋อ โตให้ลูกไป
ลงมาลงมาลงมา
เอาน้ำใจ
รับอยู่รับอยู่
ข้า
อืม
เอสแว
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
อ๋อรู้แล้วความหมายเขา
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
แม็ก เอออ่านอยู่ตั้งนาน
หัวปวดหัวจะปวดไอสัตว์หัวจะปวดจะงัด
แต่ที่
งัดงัด
มันดอกสากไม่มันไม่มีมันไม่
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
กอไก่
เออกรอกปากก็ ดีแต่บอกเอาน้ำกรอกปากเออ
กลัวรีบเขียนไงรีบนี่ไงกลัวโดนแย่งไง จบเลยปะล่ะ จบได้ป่าวะ
ไหน
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
ตาย
เฮ้ยแม็กมาเพื่อ มึงมาเพื่อ งัดมึงเลยนี่งัดมึงด้วย
เออ
กำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไป
ร้อนตีร้อนตี อันตียังไม่พร้อมอันตียังไม่พร้อมร้อนตีร้อนตีมึงเข้ามามึงที่อะไรงัด
ดูมัน
เพื่อ
ทำเสียงแล้วมันก็ไปโดน
เพื่อ เออ
พร้อมยังพร้อมยังไปไหนวะพวกไปไหนวะพร้อมยังพร้อมยัง
เพื่ออะไรวะ
กำลังไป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 
พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมยัง จะขึ้นแล้ว
มันไม่ได้
งัดเข้าให้
ยาอ่อน
ที่สองมันก็เนี้ย
งัดอีกทีเฮ้ยยังต้องที
เลย
มันจะตาย
จบก็จบไปเพื่อน กาลีถอยกาลีถอยตัวเล็กถอยเร็ว
พอเล่น เพลงมา
จะเอาสามทางเยอะเหรอ
เพลงมา โอ้ยเพลงมาอุ้ยเพลงฟอเรนมาฟอเรนลำต่อลำต่อนี่เร่งเลือดชีพหายเลยนี่หมด จังหวะนี้หมด
ครับครับ
ฟอเรนเพลงมาของจริงว่ะ
เอ๊ะ
นี่แม็ก
นี่จิตใจ
ในลิเวอรี่เหรอ ได้
ทำไม
โซโล่ไปโซโล่
อ๋อขอบคุณจ้ะ ข้าว อ๋อ
ล่าแม่งเลย
อยู่ไหนจ้าเอ๋สัตว์
บอกนะข้าวเมื่อวาน
พี่ไม่โหหรอกน้องแต่อยู่ไหนจ้าเอ๋สวัสดีบ้านสร้าง
ไม่มีใครให้อภัยมึงหรอกมึงหมาเนี่ยอีนักข่าวเนี่ย เอามาเป็นร้องห่มร้องไห้กราบขอเข้ามาบอกโอ้ย
ยกเข้าให้เพื่อนให้เพื่อนด้วยยกเข้าไป
เวลาฟังคือหมอข้างทาง
ยกเข้าไป
ใจ
ยกเข้าไปยกเข้าไปยกเข้าไป
มันให้แขกเป็นญาติดี ตู่ หนูปวดนะหนูมือกับคำว่า